การปลูกทุเรียนอินทรีย์นะครับ ภาคอีสานให้รอดนะครับ ไม่เป็นโรคโตเร็วทนแล้ง นะครับ อันนี้เราปลูกด้วยการยกโคกนะครับ เพราะว่าดินอีสานเป็น พอหน้าแล้งนะครับ ดินมันก็จะแข็งนะครับ เราก็เลยนุ่นสั่ง หินลูกรังมา1รถนะครับ แล้วก็พูนขึ้นจาก ดินเดิมประมาณ50เซนนะ50เซนนะครับ โดยข้างล่างเราลองเป็นไม้ก่อนนะครับ เพื่อเป็น ระบายอากาศนะครับ แล้วก็ โรยด้วยโดโลไมต์นะครับ รองก้นหลุม เอารองข้างๆด้วยปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ใบขุยไผ่นะครับ ตัวนี้เราจะเอาทุเรียนบ้านมาเสริมรากนะครับ แล้วก็เพาะเมล็ดนะครับ ไว้ข้างๆ2เมล็ดนะครับ อีกประมาณปีหนึ่งนะครับ เราก็จะเสริมรากนะครับ หลังปลูกเสร็จนะครับ ทนายก็เอา กิ่ง ไม้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกิ่ง ขี้เหล็กนะครับ ตัวนั้นก็ พยุงไหหลำนะครับ ไผ่ แล้วก็ยูคานะครับ ไว้ป้องกันแมลง เพราะว่ากลิ่นใบยูคาเป็นสารระเหยนะครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ แล้วก็ตัดแต่งต้น ขี้เหล็กนะครับ ตัวนั้นแหละครับ แล้วก็เอาใบมันมา เพราะว่าเปิดแสงให้ ทิศตะวันออกนะครับ ส่องมาหาต้นไม้เราช่วงเช้าได้ ส่วนช่วงบ่ายที่แดดร้อนๆนะครับ เราก็จะมีต้นนู่นครับ พยุงแขก นะครับ แล้วก็ ต้นกันเกามันปลานะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงป้องกันแดดช่วงบ่ายนะครับ ให้ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้เข้า สวนเรานะครับ ข้อดีของระบบนี้นะครับ ก็คือบางท่านปลูกไปแล้วบอกว่า จะกลัวปลวกนะครับ ก็ถามว่าปลวกก็ มากินมันก็จะมากินเศษไม้นะครับ แล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยเป็นฮิวมัสนะครับ ให้ต้นไม้เรา เหมือนที่คนแก่บอกว่านะครับ ปลูกต้นไม้บนจอมปลวกแล้ว ต้นไม้จะสวยงามนะครับ ส่วนบางท่านบอกว่ากลัวเชื้อรานะครับ อันนี้ก็ไม่ เชื้อราก็จะมีทั้งเชื้อราดีและเชื้อราไม่ดีนะครับ เชื้อราดีก็จะป้องกันเชื้อรา ไม่ดีไม่ให้มันมาทำร้ายต้นไม้เรานะครับ อันนี้เมื่อเรา ใช้ระบบ มีโพรงอากาศนะครับ มีอากาศก็จะเป็นที่เพาะเลี้ยงเชื้อราดีพวกไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ ปลูกเสร็จแล้วก็ราดเชื้อไตรโคเดอร์มา แล้วก็โดโลไมต์นะครับด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทดลองเอาเชื้อเห็ดปวกมาลงด้วยนะครับ พอเรา คลุมด้วยใบไม้แล้วนะครับ มาลองดูนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า จะมีเห็ดปลวกขึ้นให้กินหรือเปล่านะครับ ปลูกทุเรียนภาคอีสานนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนาดินทรายนะครับ ให้รอด ทนแล้ง โตเร็ว สุดท้ายอย่าลืมเวลาปลูกก็เลือกกิ่งพันธุ์นะครับ เป็นกิ่งกระโดงแนะนำนะครับ โตเร็ว ตรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีกิ่งรอบด้านนะครับ กิ่งกระโดง ไม่ต้องรอ2 ปี เหมือนกิ่งข้างนะครับ ถึงจะมีกิ่งรอบด้านนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ